ถ้าคุณอยากสั่งสมองคนหมดรัก ให้กลับมาง้อคุณกฎของการครองสมองครับ ถ้าคุณคุมความคิดของใครไม่ได้ก็ไม่ต้องหวังว่าคนคนนั้น จะรักคุณไปตลอดทั้งชีวิต สองจุดหนึ่ง ครับให้สร้างความทรงจำแบบดีครับแล้วทำอะไรครับหายไปครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณสร้างความทรงจำแบบดีแล้วคุณหายไปเฮ้ยไม่ค่อยได้ตอบแชทไม่ว่างตอบแชทไม่ว่างรับสายอะไรพวกนี้อีกฝ่ายมันจะเกิดความกระวนกระวายใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงไม่ตอบแชททำไมคุณถึงไม่รับสายมันจะเกิด question ครับหรือครับอีกแบบครับนะ ทำให้เขาหวังครับแล้วหายไปครับสร้างความหวังเอ้ยนัดไปเที่ยวนู่นนี่นั่นต่างๆพอใกล้จะถึงวันจริงๆคุณไม่ต้องทักเงียบเขาจะเกิดความกระวนกระวายใจเอ๊ะทำไมถึงไม่ทักมาเนี่ยเอ๊ะตกลงเอาไงวะเอ๊ะมันจะไปหรือไม่ไปนู่นนี่นั่นต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาจะรู้สึกอยากได้คุณกลับมาเวลาคุณทำดีกับเขาหรือวาดหวังอะไรให้กับเขาบางอย่างแล้วคุณแซงหายไปเนี่ยมันจะมีแนวโน้มที่ต้องการให้คุณกลับมาแล้วยิ่งคุณเป็นคนที่คาดเดาได้ยากสิ่งนี้มันยิ่งทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากขึ้นครับ แต่จำไว้ครับว่า พวกที่ยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความรักดูแลใส่ใจอย่างสม่ำเสมอสุดท้ายแล้วมันจะเหลือแต่ความว่างเปล่าครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ